ทุกคนเคยสงสัยไหมครับในอุลตร้าแมนปี หนึ่งเก้าหกหก ในตอนที่เจอกับ jamila ตอนที่ ยี่สิบสาม ทำไม jamila ถึงแพ้น้ำได้ขนาดนั้น มิหนำซ้ำยังทนทานต่อกระสุนปืนและก็อาวุธประเภทไฟด้วย หลังจากที่ผมได้ดูตอนนี้ซ้ำด้วยกันหลายรอบบวกกับการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ปรากฏว่าก็ได้มาด้วยกันถึง สาม หัวข้อ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าข้อมูลที่นำมากล่าวในคลิปเนี่ยทางซูบูริยาเนี่ยไม่ได้มีการอ้างอิงแต่ประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าฟังเอาสนุกฟังเอาเพลินๆแล้วกันนะครับ เราก็ต้องมาเท้าความกันก่อนนะครับ สาเหตุที่ jamila จากมนุษย์ธรรมดาปกติกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใกล้เคียงกับความเป็นคน ทำไมเนี่ยเขาถึงเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีการระบุไว้นะครับว่าเกิดเหตุการณ์ที่ยานอวกาศของ jamila เนี่ยขัดข้องนะครับทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับมายังโลกได้ jamila เนี่ยจึงจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในสภาวะที่ไม่มีอาหารไม่มีน้ำและก็ไม่มีอากาศ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยก็คือต้องเสียชีวิตแหละ แต่ jamila เนี่ยสามารถปรับตัวได้ และก็ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ขึ้น มันก็จะไปสอดคล้องกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ มันจะมีศัพท์คำหนึ่งนะครับที่เรียกว่า anhydrobiosis นะครับ ก็คือสภาวะที่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยหยุดกระบวนการเมแทบอลิซึมนะครับ หรือกระบวนการย่อยอาหาร หรือการนำพลังงานนะครับไปสร้างโครงสร้างทางด้านกล้ามเนื้อ และก็การเก็บสะสมไขมันเนี่ยหยุดลง เนื่องจากร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำจำนวนมาก ทำให้ร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมที่แห้งแล้งอย่างรุนแรง ถ้าให้ยกตัวอย่างว่ากระบวนการนี้สามารถเกิดขึ้นกับสัตว์ใดบ้างบนโลกเรานะครับ ก็จะเป็นพวกหมีน้ำนะครับที่สามารถหดตัวเป็นก้อนแห้ง และก็สามารถทนต่อสภาพอากาศได้นะครับ หรือโรติเฟอร์นะครับ สัตว์ขนาดเล็กในแหล่งน้ำจืดก็สามารถเกิดกระบวนการนี้ได้เช่นกัน แต่มันก็จะมีจุดแตกต่างกันอย่างหนึ่งครับ ถ้าสัตว์ที่เกิดกระบวนการ anhydrobiosis พอได้รับน้ำคืนมาส่วนหนึ่งเนี่ยร่างกายมันก็จะกลับสู่สภาวะปกติ แต่กับ jamila นะครับ น้ำเนี่ยเปรียบเสมือนยาพิษของเขา เมื่อร่างกายถูกปรับสภาพให้ทำงานได้โดยไม่ต้องใช้น้ำแล้วเนี่ย พอโมเลกุลของน้ำนะครับสัมผัสกับผิวหนังก็จะเข้าไปทำลายการทำงานของเซลล์ที่กลายพันธุ์ไปแล้วนั่นเอง อย่างที่สองนะครับก็คือถ้าเราจำกันได้ jamila เนี่ยสามารถพ่นไฟที่มีความร้อนสูงหลายพันถึงหลายหมื่นองศาได้ออกจากปาก ถึงแม้ว่าร่างกายของ jamila นะครับจะมีความทนทานต่อความร้อนในระดับที่สูงมาก แต่การที่มีร่างกายที่อุณหภูมิสูงขนาดนั้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าร่างกายเนี่ยจะต้องถูกสร้างให้มีลักษณะคล้ายของแข็งที่มีความแห้ง เมื่อถูกน้ำในปริมาณมากสาดใส่ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า Thermal shock อย่างรุนแรงนะครับทำให้ผิวหนังและโครงสร้างภายในเนี่ยแตกสลายได้ Thermal shock คืออะไร Thermal shock คือปรากฏการณ์ที่วัสดุนะครับเกิดความเค้นภายในอย่างฉับพลันนะครับจากการขยายตัวหรือหดตัวไม่เท่ากันนะครับเกิดจากการที่อุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากร้อนไปหาเย็นจากเย็นไปหาร้อนเกิดการบิดเบี้ยวหรือแตกหักถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมน่าจะเคยดูคลิปต่างประเทศเนาะก็คือเวลาเขาเอาไฟที่ร้อนจัดไปลนกับกระจกกระจกก็จะยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเอาน้ำเย็นไปสาดใส่กระจกที่เพิ่งโดนไฟเผาใหม่ๆมันก็จะเกิดการ thermal shock นะครับก็คือกระจกเนี่ยก็จะแตกออกหลักการตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้เราอธิบายได้นะครับว่าทำไม jamila ถึงแพ้น้ำได้ขนาดนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับสัญญาเชิงโศกนาฏกรรมน้ำเนี่ยถูกใช้เป็นตัวเล่าเรื่องถ้าเรามามองกันในแง่ของการเขียนบทมาโมรุซาสกิหรือผู้เขียนบทของตอนนี้นะครับมีเจตนาที่จะให้น้ำเนี่ยเป็นอาวุธที่ใช้สังหาร jamila ด้วยความรู้สึกดังนี้ครับคือสัญลักษณ์ของโลกพื้นที่หนึ่งในสามของโลกเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำนะครับแล้วบวกกับการที่ว่า jamila นั้นนะครับมีความโหยหาที่จะกลับมาสู่โลกแต่เขานะครับกลับถูกสังหารด้วยสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตบนโลกนั่นก็คือน้ำนั่นเองฉากการตายของ jamila นะครับที่ดิ้นทุรนทุรายจากการโดนน้ำก็อาจจะสื่อให้เห็นถึงว่าน้ำเนี่ยในบางครั้งเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตแต่ในบางครั้งมันก็สามารถใช้ฆ่าอดีตเพื่อนร่วมมนุษย์โลกอย่าง jamila ได้เหมือนกันคลิปนี้นะครับอาจจะฟังดูแล้วรู้สึกงงนิดๆดูแล้วไม่เข้าใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยณที่นี้นะครับแสดงความคิดเห็นและติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ